นะครับ จะ ช่วยให้เราสามารถเปิด Do not disturb mode ได้ที่หน้า หน้า lock screen ตรงนี้เลยนะครับผม สังเกตดูที่ไอคอนทางด้านซ้ายมือใกล้ๆนาฬิกานะครับ ถ้าเราสไลด์มาทางด้าน ขวาเนี่ยจากตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะปรับ Do not disturb mode ให้เราทันทีนะครับ สไลด์อีกทีหนึ่งตัวนั้นก็จะหายไปนะครับ โอเค ตรงนี้สามารถใช้ควบคู่กับตัวแอปพลิเคชัน Forecast ได้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร ให้เข้าไปที่ Cydia นะครับผมค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Flusterless นะครับ Flusterless ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ดาวน์โหลดได้จาก ซอสของ Big Boss ได้เลย ติดตั้งเสร็จนะครับ ไม่มีอะไรให้ตั้งค่า ไม่มีอะไรให้ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา respring กลับมาแล้วเนี่ย จะได้ไอคอน จะเป็นลักษณะนี้เป็นขีดๆนะครับ อยู่บนออยู่ทางเมนูทางด้านซ้ายนะครับ แล้วเวลาจะเลือกใช้งานก็เพียงง่ายๆครับ กด สไลด์มาทางขวานะครับ รูปพระจันทร์นะจะขึ้น แสดงว่า Do not disturb mode โผล่ขึ้นมาแล้ว ถ้าจะปิดอีกทีหนึ่งก็สไลด์กลับไป นี่ครับ เป็นการตั้งค่าง่ายๆ แล้วก็เรียกใช้งานง่ายๆสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ฟรีจาก Cydia นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าขอ อย่าลืมไปกดไลค์กันที่ iPhone mod dot net ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ